รู้เหมือนเนี่ยเรื่องนึงอ่ะที่คนไทยชอบเถียงกันมากใครใครเข้าในเว็บเนี่ยจะรู้นะหรือใครเคยเถียงอยู่ผมอาจพูดแล้วเคืองใจพวกคุณไม่เป็นไรนะ เพื่อนๆไม่ต้องไปแยกจริงจังหรอกคือชอบมีคอมเมนต์ที่แบบว่า โชว์เก่งเลยเยอะมากเกี่ยวกับจระเข้ คนที่แบบไม่รู้จะคนที่รู้จะเข้าไปพิมพ์เลยแบบว่าเป็นเหมือนด่าคนที่เรียกจระเข้ไปเรียก alligator ว่าจระเข้ก็ไปด่าแบบว่าอันนี้มัน alligator ครับคุณจบที่ไหนผมบอก เยอะมากคอมเมนต์เลยนะไม่รู้มีใครเคยเห็นบ้างแต่ผมจะบอกให้ว่าเยอะมากคือคือคนน่ะชอบไปเม้นแบบทำเป็นทำเป็นแบบเก่งรู้จริงๆพวกคุณก็ตอนแรกก็ไม่ได้รู้เหมือนกันหรอกแล้วก็มารู้ทีหลังจริงๆผมบอกให้ว่ามันอยู่ในตระกูลสายพันธุ์คล้ายกันใครไม่รู้ไม่ต้องไปว่า
ไม่เห็นไม่
เรียกเรียกไปเหอะจระเข้ก็จระเข้เหมือนกันอ่ะผมเห็นไปด่ากันจริงจังมากเวลาเราดูแล้วหงุดหงิดเพราะแบบ ไม่ต้องไปสอนกันก็ได้ alligator จระเข้มันคนละรุ่นกันจริงๆแต่ว่าคือเรียกเรียกมันรวมๆไปเถอะหน้าตามันคล้ายกันเออ
เพื่อนๆตะกร้าวิตามินจากกำมันนะคะกำลังนะคะ
เหมือนเหมือนตะกรวด ตัวทอง คล้ายๆตะกรวดตัวเงินตัวทองมันคล้ายๆกันอยู่ตระกูลเดียวกัน
ตัวเฮ่ ตุ๊ตู แลน
ไม่มี
อ่าใช่
มันมีหกชื่อไอ้อันนั้นน่ะแต่ว่าเรียกมันไปเหอะ ตัวเฮ่เหมือนกันหมดไม่ต้องไปไปแยกอะไรให้มัน อาริกาโตขอบคุณแต่ผมเอาจริงนะผมผมรู้เรื่องสัตว์เยอะนะแต่ไอ alligator กับจระเข้อะบางทีก็ก็แอบงงๆมันเว้ย อ่ะไปแล้วเผ็ด
เผ็ดมากขอไปห้องน้
เออ
ไม่เหมือนพี่เป็นสายพันธุ์ alligator เหมือนจะ
ไม่ไม่หน้าตามันคล้ายกัน
ใช่ มันแค่เดินไม่เหมือนกันนะพี่
ไม่ใช่แบบมันมันมีทรงของมันด้วยที่มันไม่คล้ายกันก็เหมือนไคแมน มันเรียกไม่เหมือนกันสักอย่างนึงเพราะบ้านแต่ก่อนบ้านผมเลี้ยงไคแมนกับจระเข้
ไม่ดูก็ดูยากพี่
ดูยากอย่าไปดูอย่าไปพยายามดูมีใบอนุญาตพี่ซันไม่ต้องตกใจ พี่ซันตกใจจระเข้ถ้ามีใบถ้าเป็นของเมืองนอกอะพวกเคแมนไคแมนมันเลี้ยงได้มันเป็นของนอกหรือว่าถ้าแบบว่าเป็น เป็นจระเข้ไทยก็มีใบได้เหมือนกันแต่แนะนำว่าอย่าไปเลี้ยงใครอย่าไปเห็นว่าตัวมันถูกหกเจ็ดร้อยเขาขายกันใช่ไหมพี่ลูกจระเข้แล้วก็ไปซื้อกันแบบว่าซื้อเพราะแบบมันเท่เลี้ยงนะแต่พอเลี้ยงไปแป๊บนึง
แม่งตัวใหญ่
แม่งดุ
นะ
คิดดูว่าคนซื้อไปเลี้ยงมันเป็นพันเป็นหมื่นคนอ่ะมันอยู่ไหนก็แปลว่าคุณต้องแอบไปปล่อยตามตามที่ทั่วไปแน่ๆผมบอกเลยเพราะว่า
แม่น้ำให้มันโต
คนซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนคนอ่ะเพราะมันตัวละหกร้อยแปดร้อยบาทบอกเลยว่าใครคิดจะเลี้ยงห้ามเลี้ยงเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่า
มันจะตัวใหญ่อะ
คุณตาย
มันตัวใหญ่แบบใหญ่มากของผมของผมตายแบบอนาถมากเลยพี่ตายว่าแบบมีหวังดีแบบให้ให้เนื้อไก่ใช่ป่ะไม่ใช่ผมนะตอนผม
คุณตาย
กระดูกเหรอคะ
อยู่เลี้ยง ไม่ไม่เนื้อเนื้อเนื้อเอ้ยเนื้อปลาแซลมอนเอาเนื้อปลาแซลมอนให้แล้วดันไปติดบนกระบาลมันแล้วมันก็มันก็แบบแทนที่มันจะไปสะบัดในน้ำหน่อยมันไม่ลงพี่พอแซลมอนมันติดบนกระบาลอ่ะมันก็กินไม่ได้แล้วเหมือนมันกินไม่ได้แล้วกลับผมกลับมาบ้านมดอ่ะมันขึ้นแล้วเข้าหูเข้าอะไรมาผมแบบโอ้ย
อือหือ ฮะ ก็เลยตายเหรอ
เลี้ยงมาตั้งนานตายพี่
ตายโคตรแย่
ตายแบบ
เออตายง่าย
ำเวทนา
ไคแมนไคแมน
นักนักล่าลงน้ำไป
หมดเข้าหู
เอาทำไมมันไม่ลงน้ำอ่ะ
นั่นดิมันไม่มันไม่ลงน้ำมันไม่ยอมวิ่งลงโซนน้ำผมแบบโอ้
เออ
ย
อยู่มาตั้งเป็นร้อยล้านปี
เออแล้วคือคือเอาเอาวิ่งกับน้องหมาน้องแมวเลี้ยงเลี้ยงกระเต่าเลี้ยงกับหมาเลี้ยงกับแมวที่บ้านเลยนะพี่ว่างๆเอามาทำไงรู้ป่ะเอามา test งับปากโอ้โห แม่งงับปากหลบไม่ทัน งับปากอ่ะเจอเข้อ่ะงับปากเจ็บมากเลยนะเว้ยก็น่าจะเจ็บแหละมึงไม่มีใครเล่นด้วยแหละอืม อ่ะ
ตัวเล็กตัวใหญ่เลย
ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยเป็นไงบ้าง